แปรมสั้นจาก Vlog ของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันปรับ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 วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่งานอุ้ยเฮีย <laughs> วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่งานชื่อเลื่อนฤทธิ์นะครับเป็น พื้นที่ที่เอา เวิ้งนครเกษมนะครับ part หนึ่งมา ทำเป็นพื้นที่นะครับเรียกว่าอะไรวะ space แบบโบราณโบราณอะไรเงี้ยวันนี้วันแรกเลยที่เข้ามามันก็จะมี คอนเสิร์ต มีละครเวที มีอะไรบ้างไม่รู้วะ ลืมอ๋อเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเวิร์กช็อป นะครับ นี่คือแบบวันแรกเลยนะแล้วก็ เวลาแรกเพราะว่าเขาเริ่มเปิดห้าโมงแล้วนี่ก็แบบ หกโมงยี่สิบเอ่อทุ่มหนึ่งก็จะมี whal & dolph ครับเราก็จะพามาเดินดูทั่วๆไปนะครับ สมัยก่อน แถวเนี้ยเราจะมากิน ลูกชิ้นเนื้อ เมื่อ ประมาณเกือบสี่สิบปีที่แล้วนะครับข้างๆร้านลูกชิ้นเนื้อจะมีถ้าเกิดเราจะเคยเห็นนะครับที่เขาทำเป็นเมืองโบราณอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบรูปจรวด อัดแก๊สนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำสมัยก่อนเรียกซาสีใช่ไหมฮิตๆน้ำแดงน้ำส้มน้ำเขียว ฝั่งนี้ ไม่ใช่ฝั่งเครื่องดนตรีนะอันนี้เป็นฝั่งพวก ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นแบบ industrial ต่างๆทางต่างฝั่งนู้นยังไม่ได้ทำนะฝั่งที่เป็นเครื่องดนตรีอ่ะแน่ใจว่าถ้าปกติเนี่ยจะมาเดินก็คงเสียตังค์แหละเนาะ เพราะอันนี้คือเขาแบ่งถ้าเกิดเดินอย่างเดียวเนี่ย จะร้อยบาท พอดีเราซื้อแบบ ซื้อแบบมีบัตรคอนเสิร์ตจะเป็นสามร้อยห้าสิบนะครับก็ก็คือบวกค่าเข้าไปแล้ว ลองเดินเล่นๆดู คนยังกระจ้อยร่อยอยู่นะครับ เรามาเดากันดีกว่าว่า กูจะเจอคนรู้จักหรือเปล่า
มันชอบปีนไปเกาะอยู่บนตัวสัตว์ทั้งหลายแล้วสิ จึงไปเกาะอยู่บนเสือ จึงไปเกาะอยู่บนกวางจึงไปเกาะอยู่บนช้างแบกม้าลาย
ทำไมถึงมีเด็กมาได้เยอะ เราไม่เห็นรู้เรื่องเลย เอาลูกมาด้วยได้ไหม อันนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปนะครับ อันนี้เป็น เขาทำ T-shirt นะครับ T-shirt
With that brand new style, show off, watch them all get wild. Get down to business, tell everyone, go out and get it.
น่าจะเป็นบูธเปิดให้เช่ากันนะครับว่าเดี๋ยวต้องมีคนแบบเปิดร้านกล้องฟิล์มในนี้แน่นอนนะครับไม่ได้เอาแว่นมามองใครไม่เห็นเลยวะ
La da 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 da. Hold up. Now do what you do. Get loud. Go ahead, get loose.
อ๋อโอ
ดีครับแต่ว่ามี
เคโอเค
มีไกด์มีไกด์
นี่
มี
นี่
มีไกด์เรามีไกด์ นำ <laughs> ทำ Vlog เลยแล้วกันนะครับ
อ่ะได้ได้ ได้ครับ อันนี้เป็น น้องเขาขายเรื่องสั้นฮะเป็นวรรณงานวรรณกรรมที่แบบว่า ที่ไม่ใช่หนังสืออะ
อืม
อย่างเช่น ต้องทุบก่อน
นี่
ต้องทุบก่อนถึงจะได้อ่าน
ฮะ ต้องทุบเลยเหรอ
<laughs> เป็นคล้ายๆ art book แบบหนึ่งอะหรืออย่างเรื่องนี้โอ้โหพวงหรีดเรื่องสั้นอยู่ข้างหลังครับ
อืม
ซ่อน
อ๋อ
ทำเป็นพวงหรีดจริง ๆ เลย
โห
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คืออยู่ในนก
<laughs>
ชอบหมูนะอยากทุบ
จริงๆก็จะมีประมาณ ยี่สิบกว่าบูธฮะ อย่างน้องอันนี้ก็เป็นศิลปินที่กำลังดังเหมือนกันเพิ่งมี exhibition ของตัวเองไป
อืม
ชื่อ เค เอ็น ไฟว์ เขาจะวาดแบบ character ที่มีสี่ตาเนี่ยทำมา
อ๋อ
หลายปีแล้วเหมือนกัน
อืม
อืม เริ่มมีแฟนๆนี่ได้ได้อยู่ใน งาน Design Week ด้วย ตัวอักษรไทยมาตีความใหม่
อืม
แล้วก็ทำเป็นทำเป็นแบบเสื้อยืดโปสการ์ดอะไรเงี้ย
อืม
ขอถูกครับ <laughs>
สวยอ่ะ
เออ
Watch 'em all get wild. Now do what you do. If you want it.
โอ้โห
สำหรับคนที่สนใจเรื่องการระบายสีนะวาด
อืม
วาดรูปนะ สุดยอดฮะ อันนี้ด้วยฮะ
ใช่
สวยดีนะ
เหมือนอยากได้รับคำชมเลย
สวยสวยสวย <laughs> เออว่ะพอพูดแล้วก็ต้องชมนะ
กัน
<laughs> Happening ครับ
นี่ happening นะครับ
ยกที่ร้านมา
<laughs>
เอาหนังสือมาขายด้วยอยากให้มีหนังสือในงาน
สวัสดีครับ พาราณสีจะสามารถพิมพ์ใหม่ได้ไหม
Anything you want.
จริงๆตามคิวต้องเล่นประมาณ หกโมงแต่นี่
นั่นน่ะสิ <laughs> ทุกอย่างเลื่อนไปเรื่อยๆตามชื่อทุกอย่างก็เลื่อนไปหมด
<laughs> เป็นเจ้าของเอเจนซี่นะ
สวัสดีครับ
ได้เลยค่ะดีมออนนะคะ
Want it, you can have anything
นี่คือการออกบูธครั้งแรกของน้องเขาฮะ
เจ็ดสิบเก้าบาท
เหรอ
โอ้ขอบคุณมากเลยฮะ Always stay young นะคะ
แนะนำครับแนะนำ
ขอบคุณ Happening ที่ชวนมาเล่นด้วยค่ะ
ครับ
Tell everyone you can have
คอนเสิร์ตควรจะเล่นแล้ว ทุ่มหนึ่งครับพี่ขอบคุณครับ เราก็ได้พี่เป็นไกด์นะครับสำหรับ บูธส่วนเราก็ไม่มี <laughs> อะไรทำแล้วล่ะ ไปนั่งเล่น รอคุณปอคุณ น้ำวนดีกว่านะครับ
ข้างในส่วนลึกข้างในจิตใจฉันยังหวั่นไหว คิดถึงเธอคนเดิมคนนี้ที่เพิ่งจากไป ต้องเป็นอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร โอ้ย โอ้ย
To the first date, it was only on my birthday. Never mind all the lines on the highway. Give me time to reflect a bit, 'cause I'm just having a good day, having a good day, having a real good morning. I'm
ก็จบแล้วนะครับสำหรับคอนเสิร์ต Wow and Dog ครับน้องปอและน้ำวนก็โดนลุมกันไปนะครับ เราก็กลับครับกลับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบให้ตามมาอีเวนต์ต่างๆ พวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะครับ หรือว่าจะเป็น exhibition ต่างๆนะครับ ก็รอดู อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
I lost a number. Never mind, she declined to the first date. I went to